สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับพบกันอีกครั้งนะครับใน โปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้มครับเป็นโปรโมชั่นวันปิยมหาราชครับ เป็นวันของความรักนะครับเป็นวันของสิ่งที่ดีมากที่สุด ผมปรีชาและทีมงาน WinWinPool ก็ต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันครับใน ส่วนลดที่พิเศษมากๆนะครับเกือบ 70% นะครับวันนี้ที่จะมอบตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับเป็น Solar Pool Ionizer Solar Pool Ionizer นะครับก็คือตัว ทำน้ำแร่นะซูมเข้ามาดูทำน้ำแร่แบบ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับเราใช้โซลาร์เซลล์ครับที่แผงด้านบนตรงนี้นะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์เราวางให้มันลอยนะครับเป็นแบบ floating ลอยน้ำได้เลย ข้างล่างตัวนี้อยู่ในน้ำนะครับเป็นแท่ง copper นะ แล้วก็จะมีตัว ตะแกรงนะครับดักเวลาที่มันผลิตเป็นตัวแร่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีคราบนะครับเกาะอยู่ตรงนี้เพราะนั้นตัวนี้สามารถถอดคลายออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดในชุดนี้เรามีแปรงมาด้วยนะครับแปรงขัดล้างทำความสะอาดเวลามันสกปรกนะแล้วก็มีชุดตัว Copper Test Kit มาให้ด้วยนะครับวัดปริมาณน้ำแร่ แร่ในสระว่ายน้ำที่ปลอดภัยครับอย่าให้เกิน 0.8 ppm ถ้าเกินเยอะมากกว่านั้นมันจะทำให้น้ำนั้นเป็นสีฟ้าเข้มมากเกินไปครับ ตัวโปรโมชั่นชุดนี้ครับหน้าเว็บไซต์ ปกติแล้วเนี่ยลดแล้วเกือบ 10,000 บาทนะตัวนี้ ทีนี้วันพิเศษแบบอย่างนี้โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เราต้องลดเยอะมากนะครับถึงเกือบ 70% ด้วยกัน นะลดลงมาแล้ว แบ่งปันกันออกไปใช้จริงๆครับตัวนี้ อยู่ที่ 2,999 บาท 2999 ครับสำหรับลูกค้านะครับ VIP ทุกท่านเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับกดแชร์กด ติดตามนะครับกดติดตามกด กระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นเนี่ยจากวันนี้เป็นต้นไปนะ กดไว้เลยนะครับติดตามไว้เลยผมมีโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้มาแจกนะ น้ำแร่ไอ้อย่างนี้มีข้อดียังไงนะ ถ้าเรามีตัวนี้มีแร่ตัวนี้อยู่ในน้ำในสระว่ายน้ำของเราเนี่ยมันจะสามารถ generate นะครับให้เป็นตัวแร่ตัวนี้ มันสามารถฆ่าตะไคร่น้ำได้ดีนะครับและสำคัญมันไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องมีฟังก์ชันอะไรจุกจิกขออย่างเดียวนะครับต้องเป็นสระกลางแจ้งและก็มีแสงแดดนะครับ สระใหญ่ๆใช้ ได้ไหมคุณวิชาใช้ได้ครับอาจจะต้องใช้หลายตัว นะครับวันนี้ผมมีมาจัดโปรโมชั่นด้วยกัน3ตัวเท่านั้นนะครับ2999เห็นก่อนก็ต้องรีบจองก่อนเลยช้าก็อดหมดไม่มีอีกแล้วนะครับก็จะเป็นราคาปกติ 9,000 กว่าบาทเลยนะครับวันนี้พิเศษจริงๆนะเห็นแล้วจองเลยทันทีกับน้องปล่อยขาย แอดมินของพวกเราได้เลยนะครับก็ทักไลน์มาก็เป็นไลน์ ID เดิม WinWinPool Shop นะครับสำหรับเบอร์โทรเราเป็นเบอร์โทรใหม่ 029891111 14 ตัวลงท้ายจำง่ายครับ นะโปรโมชั่นตัวนี้ Solar Pool Ionizer นะครับน้ำแร่แบบโซล่าครับต้องจากลาไปก่อนราคาดีๆรีบจองเลย 2999 ผมวิชาจากลาไปก่อนสวัสดีครับ